อาตมาชื่อ พระอาจารย์พิรามเกษมวงศ์ ซึ่ง วันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาปี 63 มุ่งมั่นตั้งใจบวช ให้กับกษัตริย์นักรบ เยี่ยงเช่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็เหล่าทหารหาญผู้กล้าที่เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเข้าแลกกับแผ่นดินนี้ไว้ แล้วก็ให้กับบรรพบุรุษ เกษมวงศ์ นะมีคุณพ่อทองใบเกษมวงศ์และชาติตระกูลเกษมวงศ์ นะแล้วก็ให้ บารมีกับตัวเองที่บวช นะแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวร ครูบาอาจารย์และขอเรียนบอก กับโยมว่าอาตมา เป็นเพื่อนร่วมสาบานกับ พันเอกเกษมทองเนียมเคยปรารภบอกไว้ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ นะครับ ปี 63 บอกลาม ถ้ากูไม่อยู่มึงมานะ แต่ถ้ามึงไม่อยู่กูไป วันที่ 21 กุมภา แกเข้าเช็คตรวจร่างกาย แล้วก็มาทราบข่าวว่าแกเสียชีวิตในเดือนเมษายน 63 เป็นการสูญเสียเพื่อน รัก นะด้วยความรักอะไรซึ่งกันและกัน แกเคยบอกว่า คำสัญญาของชายชาติทหาร เราจะไม่ทิ้งเพื่อน แม้ร่างจะไร้ซึ่งวิญญาณ ถ้าอยู่ในสนามรบ นะ จะต้องเอาศพเพื่อนกลับ แต่ถ้าเอาศพเพื่อนกลับไม่ได้ กูคนหนึ่งกูจะเพิ่มศพเข้าไป นี่เป็นคำปณิธาน พันเอกเกษมทองเนียมแกพูดกับอาตมาไว้ นะครับ รักผูกพัน วันนี้อาตมา จะทำให้ดีที่สุด เพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำอาตมาเชื่อว่า ในโลกใบนี้ เป็นเพียงชั่วคราว ไม่จีรังยั่งยืน อะไรที่คิดว่าเป็นความสุข ก็ให้รางวัลกับเขาเพราะมันจะอยู่กับเราไม่นาน อะไรสิ่งใดสิ่งใดที่มันไม่ดีก็อย่าไปวิตกกังวลกับมันเพราะมันจะอยู่กับเราไม่นาน คนเราเกิดมาเพื่อตายนะโยม เกิดได้ทุกคน นะแต่ถ้าจะเกิดมาเพื่อปวงชน เกิดจนลืมวันตายนะโยม ด้วยความรัก อะไรเพื่อนเกษมทองเนียมเพื่อนรัก